สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanpitcha ขวัญเจริญ วันนี้เราก็จะมาจัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเลือกใช้งานบริการบน Internet นะคะ เราก็เลือกเกม The Sims มาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ เกม The Sims ก็คือเป็นเกมที่จำลองชีวิตคล้ายกับชีวิตจริงบนโลกของเรานะคะ วิธีการเล่นก็คือลำดับแรกนะคะ คือเราต้องสร้างตัวซิมก่อน โดยวิธีการสร้างก็คือเราสามารถเลือกเพศ เลือกวัย แล้วก็ตั้งชื่อของตัวซิมได้นะคะ เราสามารถจัดแต่งบุคลิกของซิมตามใจเราได้ แล้วก็เลือกปณิธาน ว่าอยากให้ซิมมีปณิธานแบบไหน
Zomboom Inavash.
Shanib Doyum, huh?
Amikabor. <laughs> Mm-hmm.
เกมนี้นะคะเรายังสามารถแก้ไขหรือปรับแต่งตัวซิมให้ตรงกับความคิดของเราได้นะคะ ถ้าเราอยากให้เกมมันสนุกขึ้นเราสามารถไปโหลด mod หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็น option เสริมได้นะคะ โดยโหลดจากเว็บบน Internet นะคะ จะมีเว็บเว็บสำหรับ mod ของเกมเกมชนิดนี้นะคะ หลังจากที่เราสร้างตัวซิมเสร็จแล้ว เราก็จะมาสร้างบ้านเพื่อให้ตัวซิมนั้นได้อยู่อาศัยกันนะคะ การสร้างบ้านก็เราสามารถสร้างได้ตามจินตนาการของเราเช่นกัน เราอยากให้บ้านเป็นแบบไหนเราก็แค่สร้างมันออกไปตามจินตนาการของเรา มันก็ตัวเกมมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ให้เราเอามาตกแต่งรอบบ้านนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงการจำลองของเกมนี้นะคะ
Galmu. Deerkoi.
ว่ามีการจำลองอะไรบ้าง
Onbuma Ganera.
อย่างแรกเลยคือการจำลองความต้องการของ
Thenica Senke. Binkapa Sigluna.
ของซิมนะคะ ว่าตอนนี้มันจะบอกเลยว่าซิมตอนนี้ต้องการอะไรบ้างอย่างเช่นเนี่ยความความสนุกสนานหรือความหิวอย่างนี้นะคะ
Z Plume. Oh, Exi. Yerna.
ว่ามีความต้องการมากน้อยแค่ไหน อย่างที่สองนะคะ คือเลือกการกระทำของตัวซิมนะคะ
Unafej, Beloy. Flamon.
บอกให้ทำงานทำไมแกไม่ทำ
สี่อารมณ์ของตัวซิม เศร้า โกรธ ดีใจหรือตกใจนะคะ สี่ การใช้ชีวิตทั่วไปของซิมนะคะ ก็จะมีการกิน การนอน การเพิ่มทักษะความสามารถ
Oh.
หรือการพูดคุย
Bonnet Gravi?
ก็มีอีกหลายอย่างมากมาย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้
ห้าตัวซิมสามารถตั้งครรภ์ได้
มาเลนกำลังจะคลอดลูกแล้ว
หก การเสียชีวิตของตัวซิม
ว่าคายาเตะเป็นอะไรตาย
นี่การเต้นโอเค
เจ็ดการเลือกอาชีพของตัวซิมเราสามารถเลื่อนขั้นได้โดยการเพิ่มทักษะของตัวซิม
โอ้เปิดมานี่แบบ sniper ซุ่มยิงนะครับทุกคน
นี่ก็เป็นตัวอย่างของการจำลองใช้ชีวิตของซิมนะคะ ว่าซิมเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้าง
Uh,
ที่จริงอะทำได้เยอะกว่านี้
Loonies,
แต่ว่ามันเยอะเกินเลยยกแค่มาบางตัวอย่างนะคะ
Gelsey, Napa,
ต่อไปก็จะเป็น
Shuna,
การพูดถึงประโยชน์ของเกมนี้นะคะ ว่าเกมนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
Sumo. Ah.
อย่างแรกเลยคือ
Boy. Uh.
เสริมสร้างจินตนาการ
ก็ค่อยๆสร้างแบบที่เราถนัดเนาะสร้างสร้าง
ใครเป็นคนที่ชอบการออกแบบสามารถเล่นเกมนี้เพื่อที่จะสามารถกระตุ้น
บ้านอยู่บนเนินเนินเนินเขา
จินตนาการของเราได้ สอง ทำให้อารมณ์ดีเพราะในเกมชอบมีเรื่องแปลกๆให้เราเห็น
และในบางครั้งบางคราวชาวซิมของเราก็ไม่ค่อยรู้จักอุปกรณ์ห้องครัวดีสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น การเอาลูกของตัวเองเข้าไปอยู่ในเครื่องล้างจานอัตโนมัติแบบนี้ แหม่ แน่นอนว่าน้องคงใสสะอาดจริง
สำหรับวันนี้ก็ขอจบการจัดทำคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ